Alvisoat My Tarot ดวงความรักที่ดีสามารถออกแบบกันได้
สวัสดีครอบครัว Alvisoat My Tarot และคนที่ตามมาจากแฟนเพจ Facebook Tarot Love Reading ทุกๆท่านนะจ๊ะ วันนี้ก็จะเป็นการเล่น Pick a Card นะคะ ในหัวข้อ How to ทำยังไงให้เราได้ลืมความรักเก่าๆนะคะ เลิก move on ขอ move on ออกไปอย่างเงี้ยเนาะ ก็การอ่านมันเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ มันไม่สามารถจะเกิดขึ้นเดี๋ยวคุณได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นคำแนะนำโดยรวมนะคะ เพราะฉะนั้นเก็บเกี่ยวสิ่งดีๆไปปรับใช้อะไรที่ดีเอาไป อะไรที่ไม่ดีทิ้งไว้ที่ตรงนี้ รับชมรับฟังให้มันเป็น guideline ชีวิตนะจ๊ะ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆที่จะถูกปล่อยออกมาในทุกๆ week นะคะ ขอให้ช่องเราได้เติบโตไปด้วยกันขอบคุณ หนึ่งพัน Subscribe จากพี่ๆ เพื่อนๆ และน้องๆ ทุกๆท่านนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย โดยการเล่นของโอนนะคะ ก็จะมีปิ๊กปัง จะมี birth chart ขึ้นนะคะ ให้คุณเลือกน้องๆที่น่ารักนะคะ หนึ่งตัวนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ เลือกหนึ่งตัวเสร็จปุ๊บ คลิกที่ข้างล่างค่ะ description นะคะ มันจะมีรายละเอียดปุ๊บ ให้คุณเข้าไปสู่ในกองของคุณได้เลย คุณชอบกองไหนคุณก็ไปเลือกกองนั้นนะจ๊ะ โอเค มาดูไพ่สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่ง สำหรับไพ่คนที่เลือกกองไพ่ที่หนึ่งนะคะ ขอดูไพ่พลังงานหน่อยสิ ว่าทำไม อะไรเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้คุณกับเขาไม่ move on จากกันสักที อืม ทำไมคุณยัง move on ไปวงกลมอยู่ อืม โอเค Queen of Swords Two of Pentacles นะคะ ยังมีการรับรู้ข่าวสารซึ่งกันและกัน Death สามดาบ โอเค ไพ่บอกว่าช่วงเวลาเนี้ยคุณสองคนน่ะ ยังมีการรับรู้ข่าวสารซึ่งกันและกันอยู่ มีการติดต่อซึ่งกันและกันอยู่ ทำให้ยังไม่สามารถ move on ได้ในขณะนี้ ความรักความสัมพันธ์มันมีการที่ยังไม่มีการให้อภัยกันเกิดขึ้นน่ะ มันยังมีการเจ้าคิดเจ้าแค้นอยู่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ แรกๆเราอาจจะต้องมีการ ให้อภัยกันบ้าง รูปแบบความรักที่สวยงามที่สุดนะคะ คือการใช้เวลากับมันให้นานที่สุด และรู้จักให้อภัยนะคะ เมื่อคุณมีการ เมื่อคุณมีความสุขเช่นกันในการที่ให้อภัยเขาแล้วเนี่ย มันไม่ได้หมายถึงว่าให้อภัยเขาอย่างเดียวนะ แล้วให้อภัยตัวเองด้วย เรียนรู้ที่จะปล่อยวาง คงไม่มีใครหรอกที่แบบว่ามานั่งอยากจะจากลากันหนักๆตลอดไปตลอดชีวิตอะ ไม่มีใครเขาอยากจะแบบว่ามานั่งเจ้าคิดเจ้าแค้น มานั่งดูแฟนว่า เฮ้ย แฟนเก่าไปมีคนนู้นคนนี้แล้วมันมีความสุขปะวะ ให้มันเลิกกันไม่ต้องไปคิดอะไรแบบนั้นนะคะ คุณรู้ไหมว่ามันเหนื่อยมากในการคิดแบบนั้นนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความรู้สึกของตัวคุณที่ต้องไปลาก ลากมันนะคะ ไปทุกๆที่ที่คุณจะไปนะคะ ในการที่ไม่รู้จักให้อภัยยังคิดเจ้าแค้นนะคะ ปล่อยวางไปมั่งก็ได้นะคะ ไม่ต้องไปสนใจเขามันก็คือรู้จักให้อภัยนะคะ ในวันหนึ่งที่คุณให้อภัยเขาได้แล้วนะคะ คุณจะรู้สึกอยากจะ move on จากจุดนี้ เพราะว่าคุณไม่ยึดติดกับเขาแล้วนะคะ คุณก็จะไปใช้ชีวิตของคุณ คุณจะโฟกัสอะไรใหม่ๆนะคะ วันที่คุณได้เรียนรู้ว่าตัวเองไม่สามารถเปลี่ยนอดีตและไม่สามารถ และไม่สามารถจะทำอะไรในแก้ไขมันได้แล้ว ก็คือทำได้แค่การให้อภัยเท่านั้นนะคะ เป็นกำลังใจให้นะสำหรับไพ่กองเนี้ย คือดูๆแล้วว่าเนี่ยคือตัวคุณยังยึดติดกับเขามาก แล้วก็ตัวคุณยังไม่คิดที่จะปล่อยวาง ยังคิดเจ้าคิดเจ้าแค้นนะคะ รอดูเขาแล้วก็ไปวุ่นวายกับเขาอยู่บ่อยครั้งนะคะ มันยังเป็นการที่ไม่ยอมไปจากจุดนี้นะคะ ยังแบบว่าก็ก็ถามว่ามีความสุขไหมก็ไม่ได้มีความสุขกับการที่ต้องไปส่องเขาติดต่อเขาหรือว่าไม่ให้อภัยเขานะคะ แต่ก็เลือกที่จะประคองเขาไว้เพื่อให้เขาได้อยู่ในความรักความสัมพันธ์นี้ เออ มันเป็นอะไรที่ต้องเอาออกนะ เพราะว่าอยู่ไปมันก็ไม่ได้มีอะไรที่ดีขึ้น ก็ขอดูไพ่ Romance Angel Oracle Card หน่อย Oracle Card เนี่ยจะบอกอะไรคุณ ขอไพ่ Oracle Card สามใบ อืม เขาเริ่มเขาบอกว่ามันจะมีเรื่องของการหน้าที่การงาน เรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือว่าตัวคุณเนี่ยกับเขาอาจจะมีพันธสัญญาอะไรบางอย่างเรื่องนี้หรือเปล่า ก็คือรีบไปเคลียร์กันให้เรียบร้อยนะคะ ไพ่บอกว่า going to now เอ่อ order นะคะ คือมันมีการที่ว่าเลือกได้ก็เลือก เลือกไม่ได้ก็ออก แค่นั้น ก็คืออะไรที่มันแย่ๆนะคะ คุณก็ get get it ไปค่ะ ไม่ต้องไปยุ่งนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรมัน new love ใหม่ๆจะได้เข้ามาหาคุณสักทีนะคะ ก็คือปล่อยวางความรักเก่าๆไปบ้าง ไม่ต้องแบบยึดติดแบบทุกๆอย่างหรอก ก็คือปล่อยวางมันออกไปบ้างก็ได้ ก็คือเขาจะไม่ใช่ก็คือไม่ใช่สำหรับคุณแล้วในตอนนี้นะคะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ที่มีอิทธิพลกับคุณคือราศีอะไรบ้าง อืม อควาเรียส ราศีกุม เจมินี มิถุน ธาตุอากาศนะคะ มิถุนตุลกุมธาตุลมนะคะ แคปิตอล ราศีมังกร ธาตุ Earth คนธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกร ธาตุไฟค่ะ Fire เมษสิงห์ธนูนะคะ เบอร์ชาร์ตของคุณอาจจะอยู่ในราศีดังต่อไปนี้นะ มิถุนตุลกุม พฤษภกันมังกร เมษสิงห์ธนูนะคะ ดูเอานะคะ ทั้งหมด เก้า ราศีนี้นะ ที่มีประเด็นกับคุณ สามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้ที่เว็บด้านล่างใต้ description นะคะ จะมีเว็บสำหรับเช็คลัคนาอยู่ก็ไปดูเอาได้นะจ๊ะ อ่า โอ๊ตขอดูคนที่เลือก deck ที่สอง คนที่เลือกไพ่กองที่สองหน่อย กองที่สองนะคะ ความรักความสัมพันธ์น่ะ คืออะไร อืม ขอดูหน่อยซิว่าทำไมปัจจัยอะไรทำให้คุณไม่สามารถ move on ได้สักที อืม Ace of Wands มันยังมีการติดต่อซึ่งกันและกันอยู่ มันยังมีการล่องไปรับรู้ข่าวสารซึ่งกันและกันอยู่ The Death อีกแล้วก็คือมันยังไม่จบไม่สิ้นสักที คุณต้องไปรับรู้ข่าวสารซึ่งกันและกัน เขากับคุณต้องติดต่อกันอยู่ ทำให้แบบบางทีคือคุณกับเขาเลือกที่จะลดสถานะจากแฟนเป็นแฟนกลายมาเป็นเพื่อน แต่คือความรู้สึกในในของคุณอ่ะยังรักเขาอยู่และไม่สามารถที่จะออกจากจุดนี้ได้นะคะ แปดถ้วยมาบอกว่ามันมีการที่อยากจะ move on ออกมาหลายๆครั้งแหละ แต่มันไม่สามารถทำได้สักทีนะ อืม King of Pentacles บอกว่ามันยังเป็นการที่ยังยึดติด แล้วก็มีการอะไรที่แบบว่ายังไม่สามารถออกมาจากลูปนั้นได้นะคะ Three of Pentacles นะคะ รอหาโอกาสอยู่แต่ก็ยังแบบไม่สามารถออกได้เพราะว่าคุณกับเขายังต้องรับรู้ข่าวสารซึ่งกันและกันนะคะ คุณพยายามทำตัวปกตินะ แต่คุณก็เริ่มที่จะแต่ว่าในใจลึกๆคือคุณเฟลอ่ะ อืม ก็บางทีนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ แรกๆนะคะ ไม่มีใครหรอกที่อยากจะต้องตัดสินใจเลิกคุยกันกับคนที่ตัวเองชอบหรือตัวเองที่รักกันนะคะ มันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเขาไปแล้วอะกับเขากับคุณไปแล้วล่ะ ถ้าคุณสองคนตกลงกันได้ว่ามันจบไปแล้วนะคะ การคุยต่อการยืดเวลา การยืดเวลาไปจะทำให้คุณ move on ไม่ได้แล้วก็ช้าลงไปเรื่อยๆนะคะมิฉะนั้นนะคะ ซ้ำร้ายไปกว่านั้นคุณจะเจ็บกว่าเดิมด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นนะคะ การที่ต้องเจอกับเขาต้องพูดคุยนะคะ ที่คุณเองก็ไม่อยากจะคาดหวังว่าจะได้ยินนะคะ อารมณ์ที่แบบว่าเขาต้องไปเจอคนคนนี้แล้วเขามาปรึกษาคุณ บางทีคุณก็ไม่อยากจะได้ยินหรอก มันก็เลยเป็นอารมณ์เรื่องราวของการที่แบบว่าทำไมไม่กลับมารักฉันบ้างทำไมฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ สุดท้ายคุณก็ไม่ move on move on สักทีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณเลือกในการติดต่อให้มันแบบว่าลดการติดต่อลงบ้าง ไม่จำเป็นจะต้องติดต่อเขาตลอดนะคะ ก็ลดการติดต่อลงบ้าง อย่าให้ความรู้สึกและความผูกพันนะคะ มาเป็นแผลของคุณในการ move on และเริ่มต้นใหม่กับชีวิตนะคะ พอยิ่งกวนใจมากเท่าไหร่แผลมันจะยิ่งเจ็บและยิ่งยากมากกว่านั้นนะที่จะหายนะ เพราะฉะนั้นยูจะต้อง เออ ออกเพนออกมาได้แล้วอะไม่ต้องแบบ อืม ปล่อยมันไปหรอกเดี๋ยวมันก็ลืมได้ เพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่ถ้าตัวเองอะยังบอกว่าตัวเองอะยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ แต่คือยังกุมเขาอยู่ยังยึดเขาอยู่ยังยืดเยื้อเขาอยู่อย่างเงี้ยความรักความสัมพันธ์สุดท้ายมีตัวเราคนเดียวนะที่ต้องเจ็บอะไม่ได้ตัวเขาเลยนะอืมขอดูไพ่พลังงาน Romance Angel Oracle Card คำแนะนำหน่อยค่ะว่าไพ่ธิดาพยากรณ์จะแนะนำอะไรกับคุณบ้าง อืม การยึดติด การผูกมัดเงื่อนไขอะไรบางอย่าง การจีบ การพูดคุยกับการที่ยังไม่ปล่อยวางกับคนคนนี้ แล้วมีการพูดคุยกันในทิศทางที่เหมือนจะกลับมาดี แต่สุดท้ายเขาก็ยังไม่เลือกเรา เพราะฉะนั้นนะคะ การ move on นะคะ ถ้าดูแล้วเป็นไปได้ว่าไม่สามารถจะกลับกันไปได้ แล้วก็พยายามลดการลดการพูดคุยลง ลดการติดต่อลงบ้างนะคะ ไม่ต้องหวาน คือคุณอาจจะมีความรู้สึกดีๆกับเขา เขาก็อาจจะมีความรู้สึกดีๆกับคุณ แต่ความรักความสัมพันธ์มันไม่สามารถไปต่อได้แล้วนะคะ ก็ต้องจบลง ก็ต้องยอมรับความจริงให้ได้นะคะ เรื่องของตรงจุดนี้นะคะ แล้วทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นเอง แต่ถ้าตัวตัวคุณยังอยู่กับเขาแบบนี้ แล้วเขาก็ยังแบบทำความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนสุดท้ายตัวคุณก็จะต้องนอยแล้ว ก็ยังอยู่ในรูปแบบนี้อีกต่อไปอ่ะ อืม โอ้ขอดูไพ่พลังงาน ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาหน่อยเร็ว เออ เจมินี่ขึ้นค่ะ ราศีมิถุนนะคะ ที่มีอิทธิพลกับคุณ ธาตุเอิร์ธค่ะพฤษภกันย์มังกรนะคะ อืม เซอร์จิทอรัสค่ะ ราศีธนู ตัวคุณตัวเขาอาจจะอยู่ในราศีพวกนี้ได้นะ สกอร์เปียน ราศีพิจิก ไพซิส ราศีมีน ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเช็ค birth chart กันอีกทีหนึ่งนะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ชาวธาตุลม มิถุน ชาวธาตุไฟ ราศีธนูก็เป็นไปได้นะคะสำหรับไพ่กองนี้ สามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่เว็บด้านล่างนะคะ มีคิงมีลิงก์สำหรับเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่แล้วอือฮึมาขอดูไพ่คนกองที่สามหน่อย คนกองที่สามคะทำไมสถานการณ์ปัจจัยอะไรทำไมให้คุณสองคนยังไม่สามารถคุณทำให้คุณอะยังไม่ move on จากเขาสักที ขอไพ่เจ็ดใบ อืม King of Wands เจ็ดดาบ มันยังมีการคิดถึงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ มีการหึงหวงอยู่ในเล็กๆน้อยๆนะคะ คุณมีการพยายามที่พยายามรั้งเขาไว้ในความสัมพันธ์ทั้งที่ความสัมพันธ์มันไม่สามารถไปต่อเลยนะคะ คุณรู้สึกว่าทำแบบนี้แล้วคุณมีความสุขแต่ใจลึกๆของคุณน่ะ มันเจ็บปวดนะ Three of Pentacles พยายามทำให้เขาแบบว่าอยู่ในความสัมพันธ์อยู่ในรูปแบบของการที่เป็นเพื่อนกันเป็นอะไรกันอย่างเงี้ยไม่ให้เขาออกไปจากชีวิตคุณทั้งๆที่ตัวคุณก็ไม่สามารถจะอยู่แบบนี้ได้ในเมื่อที่แบบอยู่กันแบบเป็นเพื่อนแต่เขาไปเล่นที่แบบว่าเอ้ยเริ่มมีคนคุยใหม่คุณก็รับไม่ได้นะคะทำให้ตัวคุณนอยนะคะ มีการแบบว่าทะเลาะกับตัวเองอยู่บ่อยครั้งนะคะ อันดับแรกนะคะเหตุผลหลักๆก็คือทำให้ใครบางคนไม่สามารถ move on จากกองนี้ได้ก็คือ การคิดว่าเราไม่สามารถรักใครอื่นได้นอกจากเขา หรือไม่สามารถเห็นตัวเองรักกับคนอื่นได้นะคะ คนนี้คือคนที่สุดสำหรับฉันแล้ว คนนี้คือคนที่ใช่สำหรับฉันแล้ว ฉันจะต้องเอาคนคนนี้กลับมาในความรักความสัมพันธ์ของฉันให้ได้ ซึ่งถ้าคิดแบบนี้มันเป็นอะไรที่อันตรายมากนะ เพราะมันจะทำให้คุณนะคะ คาดหวังว่าเขาจะกลับมาหาคุณมากขึ้น ภาษาชาวบ้านเรียกว่าลมๆแล้งๆอะค่ะ หวังลมๆแล้งๆ ซึ่งมันไม่มีประโยชน์เลยที่คุณจะได้คิดแบบนี้ ถ้าเข้าใจว่ามันไม่ง่ายที่จะยอมรับว่าเขาไม่ใช่ของของเราแล้ว เพราะว่าแบบนั้น เพราะว่าของแบบเนี้ยมันต้องใช้เวลา ไม่มีใครรู้หรอกว่ามันนานแค่ไหน ตอนนั้นคุณอาจจะเจอคนที่ดีกว่านี้แล้วก็ได้ แต่เขานี่แหละคือคนที่จะเยียวยาแผลคุณให้ดีที่สุดในตอนนี้ ถ้าคุณได้เจอคนคนนี้ที่ดีกว่านี้นะ ตอนนี้ขอให้คุณนะคะ ปล่อยวางค่ะ ไม่ต้องยึดติดแล้ว ก็คือถ้ามันจะใช่ มันใช่ไปนานแล้ว แล้วถ้ามันจะใช่ เดี๋ยวมันจะกลับมาหาคุณเอง คุณแบบว่าคือแค่นี้มันเป็นการที่หวัง แต่มันก็ไม่ได้หวังอะไรเยอะ ว่าคนคนนี้คือคนที่สุดของฉันแล้ว ก็คือปรับ mindset เล็กๆน้อยๆ แล้วเดินหน้าต่อไปนะคะ คนที่ควรจะแคร์ที่สุดก็คือตัวคุณเองนะ ในตอนนี้ ตอนนี้กลับไปส่องกระจกดูค่ะว่าตัวเองอะสีหน้าหน้าตาตัวเองเป็นยังไง สีหน้าตัวเองมีความสุขมากไหม คนในกระจกอะมีความสุขแล้วหรือยัง ถ้าคนในกระจกมีความสุข ไม่มีความสุขแล้วจะไปหาคนรักอะมันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นอยู่จะต้องกลับมารักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง หยุดเอาหัวใจตัวเองไปผูกไว้ที่เท้าคนอื่นแล้วเขาวิ่งแล้วก็ทำร้ายจิตใจตัวเองไปเรื่อยๆได้แล้วนะคะ ความรักความสัมพันธ์น่ะ แต่มันจะฟีลกู๊ดน่ะ มันก็ต่อเมื่อว่าเรารู้จักคุณค่าในการรักตัวเองมากน้อยขนาดไหน ปล่อยวางไปบ้างก็ได้นะคะ ไม่ต้องเก็บทุกอย่างมาคิด เราต้องหัดยอมรับให้ได้ว่าตรงนี้มันจบไปแล้ว ตรงนี้มันไม่ใช่สำหรับฉันแล้ว คนที่ฉันควรแคร์คือตัวฉัน ที่จะต้องเดินหน้าต่อไป ถ้าเขาจะกลับเข้ามาในอนาคต มันเป็นเรื่องของอนาคต แต่ว่าตอนนี้ฉันอยู่ตรงนี้ ฉันอยู่คนเดียว ฉันก็ต้องยอมรับความจริงให้ได้ว่าตรงนี้ไม่มีเขาอยู่ในตรงนี้แล้วนะคะ ก็ต้องยอมรับความจริงให้ได้นะคะ แล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ แล้วคุณถ้าอยากให้แผลคุณหายไวๆเนี่ยคุณต้องควรยอมรับความรู้สึกตัวเองก่อนนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องรีบไปปิดกั้นเขาออกไป เออ ค่อยๆยอมรับความจริง อยู่กับความเป็นจริงว่าฉันไม่รู้สึกแล้ว ฉันสามารถทำให้คุณไปข้างหน้าต่อ คือฉันสามารถทำให้ตัวเองแบบสามารถไปข้างหน้าต่อได้อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วมันจะดูดี แล้วมันจะมีความสุขมากกว่า เป็นกำลังใจให้สำหรับไพ่กองนี้ ขอดู Romance Angel Oracle Card หน่อย Romance Angel Oracle Card จะจะบอกอะไรคุณคะ อืม ช่วงเวลาเนี้ยเขาบอกให้คุณนะทบทวนตัวเองนะคะ อะไรบางอย่างที่มีการตีกับตัวเองอยู่ ค่อนข้างที่จะแปรปรวนกับตัวเองอยู่ พยายามทบทวนนะคะว่าคุณควรจะทำยังไงต่อ ตอนนี้มันเป็นการที่ว่ามันผูกพันแล้วไม่อยากจะให้เขาไปกับชีวิตคุณนะ อืม ฮันนีมูน พาตัวเองไปรีแลกซ์บ้าง พาตัวเองไปเที่ยวบ้าง ไปอยู่กับเพื่อนบ้างนะคะ อย่าให้ตัวเองอยู่กับตัวเองมากนักเลย การอยู่คนเดียวอ่ะ มันก็เป็นสิ่งที่ดีที่ได้ทบทวนนะคะ แต่ถ้าทบทวนแล้วมันไม่ได้ทำให้ดีขึ้น มันทำให้แบบว่าวนไปวนมาอย่างเงี้ย ก็เอาตัวเองไปอยู่กับเพื่อนบ้างนะคะ จะได้เออลดพลังงานความเครียดของคุณลงนะคะ ช่วงเวลานี้เป็นการที่คุณนะคะ มันเป็นเวลาที่ให้คุณได้ทบทวนตัวเอง ให้รู้จักว่าจะเอายังไงต่อ เป็นการวางแผนใหม่ๆมากกว่าการที่จมปักกับเรื่องอะไรเดิมๆนะ เป็นกำลังใจให้สำหรับไพ่กองนี้ ขอดูลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาหน่อย สามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่เว็บใน description ด้านล่างนะจ๊ะ โอ๊ตได้ปักให้หมดแล้วก็ไปเช็คกันได้นะคะ คนที่คุณอาจจะมีประเด็นด้วยอยู่อาจจะเป็นชาวราศีทอรัสนะคะ ชาวราศีพฤษภ ชาวราศีกุมอควาเรียส ราศี ลิบรา ราศีตุล ชาวราศีเลโอ ราศีสิงห์นะคะ แล้วก็ธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ Cancer กรกฎนะคะ เบอร์ช้าอยู่ในราศีดังต่อไปนี้ที่กล่าวจะกล่าวให้นะคะ ราศีกะเอราศีสิงห์ ราศีกรกฎ ราศีพฤษภ ราศีธาตุลม เมถุนตุลกุมนะคะ ก็ไปเช็คกันได้นะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่มารับชมรับฟังคำแนะนำนะคะ ก็ขอถ้ามันเป็นประโยชน์ก็ขอให้เอาไปปรับใช้กับชีวิตตัวเองนะ แต่ถ้ามันไม่ดีหรือยังไงก็ทิ้งไว้ที่ตรงนี้ รับชมรับฟังเพื่อเป็นความบันเทิงและ ใช้มันเป็นไกด์ไลน์ชีวิตนะจ๊ะ วันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขอโทษและขออภัยณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า